สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาอังกฤษเสริมเราจะมาเริ่มกันใน Lesson สาม หรือบทที่ สาม กันนะคะ เราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์ในครั้งที่ หนึ่ง กันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้เตรียมหนังสือ Grammar Keeper English หนึ่ง แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง. นักเรียนสามารถอ่านคำศัพท์ถูกต้องตามหลักของ Phonics สอง. นักเรียนสามารถแปลความหมายของคำศัพท์ได้ถูกต้อง มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ cat ก็จะประกอบไปด้วย c k กับสระ at จะเป็น k at cat แมว ต่อไป rat ประกอบด้วย r กับสระ at ก็เป็น r at rat หนูคำต่อไป bat ประกอบไปด้วย b b กับสระ at เป็น b at bat ค้างคาว ต่อไปนะคะ hat ประกอบไปด้วย h h กับสระ at เป็น h at hat หมวก ต่อไป mat ประกอบไปด้วย m กับสระ at ก็เป็น m at mat เสื่อ ต่อไป fat ประกอบไปด้วย f สระ at เป็น f at fat แปลว่าอ้วน ไปคือคำว่า an นะคะ ซึ่ง an ก็ผสมระหว่าง a a n ก็เป็น a n an แปลว่าหนึ่งนะคะ ต่อไปก็คือ fan ประกอบด้วย f กับสระ n ก็เป็น f n fan แปลได้ สอง อย่างนะคะ ก็คือพัดลม electric fan ก็คือพัดลมไฟฟ้ากับ fan เฉยๆ ก็คือพัดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ pan ประกอบด้วย p p สระ n ก็เป็น p n pan แปลว่ากระทะ ไป can c k กับสระ n ก็เป็น k n can แปลว่ากระป๋อง ไปก็คือ man m ผสมกับสระ n ก็เป็น m n man แปลว่าผู้ชาย ต่อไปนะคะ van ประกอบด้วย v w ผสมกับสระ n ก็เป็น w n van แปลว่ารถตู้ เราก็ได้ฝึกอ่านคำศัพท์ต่างๆนะคะ ตามหลักของ Phonics ไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีภาระงานแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า นะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ